ส่องโปรไฟล์สุดว้าวของไฮโซมิกว่าที่เจ้าบ่าววุ้นเส้นวิริฒิพา ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงแล้วสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ หลังจากที่คบหาดูใจกับนิกธนภูมิกุลมานานกว่า 3 ปี ล่าสุดถูกฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้วท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนๆและแฟนคลับมากมาย สำหรับนิกธนภูมิกุลมีดีกรีนักเรียนนอกอังกฤษ เคยศึกษาที่ London School of Economic and Social Science และเคยทำงานตำแหน่ง Investment and Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปู จำกัด มหาชน ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชีย ดำเนินธุรกิจถ่านหินธุรกิจไฟฟ้า และพลังงาน